เจ็ด อันดับบุคคลที่อ้วนที่สุดในโลก อันดับที่ เจ็ด แพทริก ดิวเอล แพทริก ดิวเอล เป็นชาวอเมริกันที่มีน้ำหนักสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบสาม กิโลกรัม เขาได้รับการผ่าตัดบายพาสกระเพาะอาหาร และสามารถลดน้ำหนักได้อย่างมาก และเสียชีวิตในปี สองพันสิบหก อันดับที่ หก ไมเคิล เฮบรังโก ไมเคิล เฮบรังโก เคยมีน้ำหนักสูงสุดที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัม ด้วยการควบคุมอาหารและการออกกำลังกายของเขา สามารถลดน้ำหนักได้มากกว่า สามร้อย กิโลกรัม และเสียชีวิตในปี สองพันสิบสาม อันดับที่ ห้า วอเตอร์ ฮัดสัน วอเตอร์ ฮัดสัน มีน้ำหนักสูงสุดที่ ห้าร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัม และรอบเอวที่ใหญ่ที่สุดที่เคยบันทึกได้ถึง เก้า ฟุต เขาเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด อันดับที่ สี่ โรเบิร์ต บัตเลอร์ โรเบิร์ต บัตเลอร์ มีน้ำหนักสูงสุดที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัม ในปี สองพันหก เขามีน้ำหนัก สี่ร้อยแปด กิโลกรัม และเพิ่มขึ้นจนถึงปี สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นปีที่เขาเสียชีวิต อันดับที่ สาม มานูเอล อูริเบ มานูเอล อูริเบ จากเม็กซิโก มีน้ำหนักสูงสุดที่ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลกรัม หลังจากได้รับความสนใจจากสื่อทั่วโลกในปี สองพันหก เขาสามารถลดน้ำหนักได้มากกว่า สองร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมภายใน สอง ปี เขาเสียชีวิตในปี สองพันสิบสี่ อันดับที่ สอง คาลิบินโมเสสชารี คาลิบินโมเสสชารี จากซาอุดีอาระเบีย มีน้ำหนักสูงสุดที่ หกร้อยสิบ กิโลกรัม ในปี สองพันสิบเจ็ด มีรายงานว่าเขาสามารถลดน้ำหนักได้ถึง ห้าร้อยสี่สิบสอง กิโลกรัม อันดับที่ หนึ่ง จอห์นบราวเวอร์มินน็อก จอห์นบราวเวอร์มินน็อก เป็นบุคคลที่มีน้ำหนักมากที่สุดที่เคยบันทึกเอาไว้ โดยมีน้ำหนักสูงสุดประมาณ หกร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม เขาเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม และนี่คือ